นะครับ ก็นี่นะครับก็คือน้ำเสียงของลูกเบสนะครับ ลูก sub ของตัว Thunder Sound TD 2000 วัตต์นะครับ ก็ตัวนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับที่ทางร้านเนี่ยเอามาเปิดนะครับ ก็จะเป็นดอก 18 นิ้วดอก Gip GPA-18125 นะครับ ตัวนี้จะเป็นดอกแม่เหล็กใหญ่นะครับ เป็นรุ่นท็อปของ Gip นะครับ ก็ 1,500 วัตต์นะครับ ข้างละ 2 ดอกนะครับ รวมกันทั้งหมด 4 ดอกนะครับ ก็ถามว่าขับได้ไหมนะครับ ถ้านะครับแนะนำนะฮะก็ถ้าเป็นดอก 1,200 วัตต์เนี่ยรุ่นอื่นๆเนี่ยก็สามารถขับได้นะครับ ดอกที่ 8 โอห์มนะครับ ส่วนดอก 1,500 วัตต์รุ่นเนี่ยก็ถือว่าขับได้นะครับ อาจจะกินวัตต์ตัวเครื่องไปสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจนะครับ ว่าจะไปใช้งานในส่วนไหนนะครับ ตรงนี้ ก็วันนี้นะครับทางร้านนะครับก็จะขอจบรีวิวนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้านะครับถ้าสนใจสินค้านะครับ ก็สามารถ ทักแชท